เทปที่ออนเรียกค่าว่าเซียนไปเทปที่แล้วเขาบอกว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังที่อาจารย์ขายไป20กว่าล้านน่ะเขาบอกว่างบเขาไม่พอขอสัก3รุ่นของหลวงปู่เอี่ยมที่คุณค่าจากการเก็บสะสม
พระเครื่องของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยจริงๆท่านมีเยอะมากมีทั้งเหรียญมีทั้งผงมีทั้งเครื่องรางมีโอ้โหเยอะแยะแต่ถ้าจัดลำดับ3รุ่นใช่ไหมได้รับความนิยมคือลำดับที่1เนี่ยต้องเป็นเหรียญอยู่แล้วเหรียญมาเบอร์1เป็นเหรียญรุ่นแรกราคาล่างๆเนี่ยถ้าเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยถ้าสภาพพอได้เนี่ยผมว่าหลักหลายแสนหรือหลักแสนยังพอจับต้องได้ลำดับที่2เนี่ยก็น่าจะให้เป็นพระปิดตาพระปิดตาปู่เอี่ยมเนี่ยปิดตายันยุ่งปิดตายันยุ่งเนี่ยเขายุคเดียวกับปิดตาพระทับวัดทองอะไรเงี้ยแต่คำว่ายันยุ่งเนี่ยมันจะแยกออกมีเนื้อผงเนื้อโลหะสำริดมันมีหลายแบบนะมีตั้งแต่เนื้อล่างๆเนี่ยหลักหมื่นก็มี
ครับ
จนถึงหลักล้าน
พีคสุดของเขามันเคยไปถึงไหน
4-5 ล้านเป็นลำดับที่2ที่น่าสนใจลำดับที่3ของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยผมมองไปที่พระชัยพระชัยสร้างเขื่อนเป็นพระชัยเป็นโลหะพระชัยเนี่ยจะมี2แบบก็คือเขื่อนเล็กกับเขื่อนใหญ่เรามองเขื่อนเล็กก็ได้เขื่อนใหญ่ก็ได้ราคาผมมองว่าน่าอยู่ที่หลักแสน
ใครที่สนใจหรืออยากจะมีพระวัตถุมงคลนะลองแอดไลน์มาปรึกษาฟรี
ฝากเบอร์ติดต่อหรือโทรมาเลย 0818262145